สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะโดยคุณครูนงนุชนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างไรนะคะ ในเรื่องความสำคัญและความหมายของวิทยาศาสตร์ซึ่ง ในเรื่องนี้นะคะจะมีจุดประสงค์คือ ให้เรียนตระหนักถึงคุณค่าของวิทยาศาสตร์โดยอธิบายความสำคัญและความหมายของวิทยาศาสตร์ได้นะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูมีวิดีทัศน์ของสสวทโครงการสอนออนไลน์โปรเจกต์สิบสี่ มาให้นักเรียนชมกันไปชมกันได้เลยค่ะ
โลกของเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ถ้าหากเราสืบค้นจากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะพบเหตุการณ์การค้นพบ การประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆมากมายเช่นกัน เหตุการณ์เหล่านี้นำมาซึ่งความสงสัยใคร่รู้ และคำถามที่ต้องการคำตอบ และการอธิบายว่า เกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมจึงเกิดเช่นนั้น ความสงสัยใคร่รู้และคำถามนำมาซึ่งวิธีการศึกษาค้นคว้าที่แตกต่างกัน เช่น การสังเกต การทดลอง การสำรวจ จนได้ข้อมูลหรือหลักฐานมาสร้างคำตอบหรือคำอธิบาย ซึ่งเป็นความรู้รวมถึงกฎและทฤษฎี ที่ทำให้เข้าใจเหตุการณ์เหล่านั้นได้ ด้วยความพยายามของมนุษย์จึงเกิดเป็นวิทยาศาสตร์ แล้ววิทยาศาสตร์คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างไร เมื่อพูดถึงวิทยาศาสตร์ ได้มีการอธิบายถึงวิทยาศาสตร์ในประเด็นต่างๆไว้ว่า วิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่ได้จากการสังเกตและการทดลองหรือการสำรวจ วิทยาศาสตร์เป็นความรู้ที่เกิดจากการศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งต้องอาศัยข้อมูลหรือหลักฐานผ่านการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นเหตุเป็นผล วิทยาศาสตร์เป็นการหาคำตอบโดยความรู้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดความสงสัยใคร่รู้ แล้วตั้งคำถาม จากนั้นดำเนินการเพื่อหาคำตอบอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างเช่น การค้นพบแรงโน้มถ่วงโดยนักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ ชื่อว่าไอแซค นิวตัน เริ่มจากนิวตันสังเกตผลแอปเปิลร่วงลงสู่พื้น แล้วเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ผลแอปเปิลตกลงสู่พื้นได้อย่างไร แล้วทำไมผลแอปเปิลจึงตกลงสู่พื้นเสมอ แสดงว่าต้องมีแรงกระทำบางอย่างในทิศทางลง จากการสังเกตผลแอปเปิลครั้งนั้นนำมาซึ่งความเข้าใจเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ดังนั้น วิทยาศาสตร์จึงเป็นทั้งความรู้และเป็นกระบวนการที่ได้มาซึ่งความรู้ ทั้งนี้ ความรู้ได้มาจากการสังเกตและการรวบรวมข้อมูลด้วยการทดลอง การสำรวจ แล้วจัดเข้าไว้อย่างเป็นระบบ สามารถอธิบายได้ด้วยหลักฐาน และให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสนับสนุนคำอธิบายนั้นได้ วิทยาศาสตร์ยังครอบคลุมไปถึงการเรียนรู้ และการทำความเข้าใจความรู้นั้นอย่างเป็นระบบอีกด้วย อาการสังเกตนะคะนักเรียน นักเรียนจะพบสิ่งต่างๆมากมายหลากหลาย ทั้งปัจจัยพื้นฐาน ได้แก่ อาหาร ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่ม ตลอดจนสิ่งต่างๆที่ใช้อำนวยความสะดวก ทั้งในการเรียนและการทำงาน สิ่งที่ให้ความบันเทิง รวมถึงสิ่งต่างๆ ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร สิ่งเหล่านี้สร้างสรรค์มาจากการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะ ทำให้วิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับมนุษย์ทุกคน ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงมีความสำคัญ เป็นทั้งความรู้และเป็นกระบวนการได้มาซึ่งความรู้แล้ว วิทยาศาสตร์ยังช่วยให้การดำรงชีวิตของมนุษย์ดีขึ้น และมีคุณภาพอีกด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ชมวิดีทัศน์ไปแล้วนักเรียนคงจะเข้าใจความสำคัญและก็ความหมายของวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ ให้นักเรียนตอบคำถามสามข้อเป็นการบ้านนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ